สนับสนุนโดย Operation บิม การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
คุณวิโรจน์ล้อมงคลนะครับซึ่งเป็นเคยมาเป็นแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับกับ คุณรุ่งทิพย์ล้อมงคลครับ เอาละ เป็น คู่สามีภรรยานะครับคุณวิโรจน์ครั้งที่แล้วมานะครับ
ครับผม
มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
ครับผม
แล้วปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ มันก็ปกตินะฮะผมก็ทำงานปกติอยู่แต่แต่ว่าบางครั้งเราทำงานมากเกินไปเนี่ย เรื่องอาหารการกินเนี่ยเราไม่ค่อยได้คุม
อืมอืม
มันก็จะมีมาบ้างนิดหน่อย
อือฮึ
แต่พอพอเรารู้สึก เราก็พยายามที่จะลดอาหารเข้า ปกติทันที
หมายถึงหมายถึงว่ายังไงฮะเวลาทำงานหนัก
ทำงานหนักบางทีไม่มีเวลาผมทำงานวันหนึ่ง
ไม่ได้ทำรับประทานอาหารเลย
ไม่ใช่ไม่รับประทานอาหารต้องทานมากขึ้น
อ๋อทานมากเกินไป
แล้วแล้วก็ไม่ได้คุมอาหาร
ครับ
พวกมันๆอะไรก็อาจจะมีมาบ้าง
ก็ทานหมด อ่าฮะ
แต่ไม่เยอะเหมือนเหมือนเมื่อก่อนที่ใช่
เหมือนเมื่อก่อน อืมอือฮึ
แต่ก็ทานได้ตลอดแต่ว่า ผมทำงานถ้าช่วงงานเยอะๆเนี่ยผมจะ ยืนอยู่วันหนึ่งสิบสองชั่วโมงอะ
โอ้โห
บางทีตอนเที่ยงพอพักปุ๊บเนี่ย กินข้าวเสร็จก็ลงต่อเลย เพราะ
เป็นธุรกิจของตัวเองไหมฮะ
ครับผม
เป็นธุรกิจของตัวเองนะครับทำงานหนักขนาดนี้คือเล่าที่มาก่อนว่าคุณวิโรจน์เนี่ยครั้งที่แล้วมาคุยกันคือมีปัญหาจากการทำงานนี่แหละคือทำงานอยู่โรงเป็นโรงงาน
ครับ เป็นโรงกลึงครับ
เป็นโรงกลึงซึ่งต้องต้องทำงานหนัก
ครับ
ทำงานหนักอยู่กับเครื่องจักรใหญ่ๆใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับผม
แล้วก็มีอาการรู้สึกแน่นหน้าอก
ใช่ฮะ
จนไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเป็น
เป็นเอ่อกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ซึ่งมันจะมีผลอะไรบ้างครับตอนนั้น
นะฮะ ตอนนั้นมัน ช่วงที่เป็นน่ะมันกระทันหันมากเราก็ไม่นึกว่าเราจะเป็นเพราะว่าช่วง ที่ก่อนเราจะมาทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเราก็ สุขภาพแข็งแรงมาตลอดเป็นนักกีฬาเป็นอะไร
อืม ครับ
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งผมก็ ไปเดิน หาซื้อพวกเครื่องมือเนี่ยฮะตามงานโชว์ที่ไบเทคอะฮะ
อืม
ก็มีเอกสารแจกมาเยอะผมก็รับเอามาเพื่อจะเอากลับบ้านมา มาดูมาอะไรเพื่อ
มาศึกษาแล้วฮะอ่า
ใช่ใช่เพื่อจะนั่นแต่มันมันเยอะอะมันก็หนักพอหนักปุ๊บเนี่ยพอเราหิ้วแล้วเดินไปโอ้โหแล้วไบเทคไม่ใช่แคบๆนะฮะ
ครับ
เดินไป มันก็รู้สึกมันก็รู้สึกชาตั้งแต่
ซีกซ้ายไป
ใช่ ตั้งแต่หัวไหล่เนี่ยลงมายันปลายเนี่ย
ปลายนิ้วอือ
ผมก็เปลี่ยนมือถือ ไม่ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนโทรศัพท์นะฮะ
เปลี่ยนข้าง อ่าฮะฮะเข้าใจฮะ คือคือไม่ใช่แขนชาแล้วไม่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์นะเปลี่ยนมืออีกข้างหนึ่งมาหิ้วถุงนะฮะ
ครับพอพอด้านขวาเนี่ยพอรู้สึกว่ามันตึงๆแล้วมันเจ็บอ่ะ
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนมาข้างซ้ายอีก
อืม
ก็สักระยะหนึ่งพอมันหนักได้ที่มันก็เป็นอีก
อ๋อ
เอ่อตอนนี้ก็เลยเอาพอหลังจากกลับมาเนี่ยกำลังขับรถเนี่ย ดีนะมันไม่เป็นอะไร ความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่
ครับ
คือว่าผมขับรถกลับเนี่ยสามสามคนก็พ่อแม่ลูกไปดูด้วยกัน
อืม
กับพอมาถึงบ้านจอดรถอะไรเสร็จเนี่ย พอขึ้นบ้านก็รู้สึกว่าจะแน่นเลย
ครับ
ถือว่าโชคดีมากถ้าถ้าเป็นกระทันหันตอนเวลาขับรถเนี่ยสงสัยจะ
อันตราย
ใช่
อ่าฮะภรรยาก็ พาไปหาหมอ
ช่วงช่วงที่เป็นเนี่ยมันแน่นมากแน่นแน่นจนหายใจไม่ออกอ่ะ
อืม
ทั้งบีบทั้งนวดทั้งให้เหยียบแล้วมันก็ยังไม่หาย
อ่าฮะ
แล้วผมก็ตัดสินใจอ่ะทุบหน้าอกไปสองสามทีอ่ะ
ก็
พอสัก
เจ็บ
ประมาณสักมันก็มันก็ไม่เจ็บนะพอพอ พอสักประมาณสักห้าถึงสิบวินาทีเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเบาลงอาการแน่นมันก็เบาลง
เอออ่าฮะ
เบาลงผมก็ เออ ทีแรกผมจะไม่ไปหาหมอไงเพราะมันมันมันช่วงมันเบาแล้วมันมันเหมือนจะเป็นปกติแล้วเนี่ย
อ่ายังยัง อืม
พอดีแฟนก็บอกว่าไปเถอะไปหาหมอดีกว่า
อืม
เดี๋ยวเป็นอะไรเขาเป็นอะไรจะไปหาหมอลำบากเพราะมันช่วงกลางคืนแล้ว
อ๋อครับครับถูกต้องฮะอ่า
นะฮะ ก็ไปหาหมอหมอก็ตรวจเลือดตรวจอะไร เขาก็บอกว่ามีพวกคอเลสเตอรอลเยอะ
คอเลสเตอรอลเยอะอ่าฮะอ่าแล้วสาเหตุของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดใครเป็นคนบอกฮะ
ครับ และ ก็ไปนอนโรงพยาบาลมาหมอวินิจฉัย
วินิจฉัยอย่างนั้น
เขาเขาเขียนมา ในใบแพทย์ใบรับรองแพทย์นะฮะ
ครับอาจารย์ครับรุนแรงแค่ไหนครับกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
ก็เสียชีวิตทันทีได้นะคะ
อืม
คือเป็นเขาเรียกว่าภัยเงียบอะนะคะ
ครับ
บางคนไม่อาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเป็นอยู่ แล้วก็ปุ๊บปับก็เสียชีวิตก็สาเหตุก็มาจากคอเลสเตอรอลสูง
มีสาเหตุไหมครับ อ๋อ อ๋อฮะ
นะคะทานอาหารมันๆหรือทานอาหารขยะทั้งหลายนะคะพวก junk food ทั้ง
อ่า ฮะ
ใช่
หลายพวกนี้
อืม
พวกนี้มัน ถ้าคอเลสเตอรอลสูงใช่ไหมฮะคอเลสเตอรอลพวกนี้ก็จะไปพอกตามผนังหลอดเลือด
อืม
ทีนี้ผนังหลอดเลือดที่อันตรายก็มีอยู่สองแห่งก็คือที่หัวใจและที่สมอง
ครับ
นะฮะถ้าสมองขาดเลือดนี่ก็ ตายทันทีได้เหมือนกันนะฮะที่เขาเรียก
อ่าฮะ
stroke ที่หัวใจนี่ก็เหมือนกันนะฮะ
ครับครับ
แต่หมอที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าส่วนที่ผมเป็นเนี่ย มันยังไม่ค่อยรุนแรงมากมันไม่เหมือนห้องอื่น
ค่ะ
ห้องชั้นบนหรือว่าห้อง
ค่ะ
อันไหน
อืม คุณอาจจะเป็นห้องห้อง
ข้างล่างที่
ห้องล่าง
ห้องล่าง่ค่ะ
ใช ชั้นล่างอะฮะชั้นล่าง
เอ
ค่ะ
ฮะ
่อ
ห้องห้องล่างค่ะมันหัวใจมีสี่ห้อง
ครับอืมแหม
นะฮะ
อันนี้อันนี้ก็คือสุดท้ายแล้วคุณหมอก็ รักษาด้วยวิธีอะไรไหมฮะ
ก็ ก็ตอนนี้ก็ให้ยากินปกติตัวเดิม
ให้ยาทานปกติแล้วคิดยังไงถึงจะต้องมารู้จักกับบิมครับในเมื่อยาก็เจอคุณหมอแล้วก็
ครับ ตอนที่กินไปนั้นผมกินยาหมอแต่ว่ามันก็ช่วยได้นะแต่ว่ามันอาการเวลาเราทำงานหนักๆเนี่ยทำงานอยู่เนี่ยมันอาการเจ็บหน้าอกมันก็มีขึ้นมา
มันจะกลับมา
ใช่มันจะเจ็บแป๊บอยู่ใต้ใต้หัวใจ
อ้าวแล้วคุณหมอไม่ห้ามเหรอฮะ
หมอเขาก็บอกว่า ให้ทำได้แต่ว่าให้น้อยลง
อ่าฮะ
ก็หลีกเลี่ยงการยกของหนักอะไรประมาณนี้ฮะ
ครับครับอืมแล้วรับประทานบิมไป เพราะ
เพราะว่าแฟนดู ที เอ็น เอ็น มาก็บอกว่าตัวนี้มันดีผมก็ไม่เชื่อนะ
อืม อืมอืม
ผมก็ไม่เชื่อเขาก็บอกมา คืนนั้นวันอาทิตย์ สามทุ่มเขาก็เลย พอมีรายการเสร็จเขาก็
ให้ดู
ชวนผมไปดู
อ่าฮะ
นะก็เออเออคนเขากินหลายโรคเขาก็หาย เออก็ลองเออผมก็เลยตัดสินใจให้ให้แฟนเขา
<laughs>
สั่งมากิน
ลองสั่งมาทานดู
ซื้อมากิน
อยากจะให้อยากรับประทานเพื่อจะให้หายอะไรฮะ
ก็อย่างน้อยเพื่อให้เราทำงานได้เพราะว่าเราทำงานอยู่คนเดียวฮะ
อืม
ทางบ้านเราทำงานอยู่คนเดียวเราเลี้ยงครอบครัว
คือโรคอื่นไม่มี
ไม่มีครับ
มีแค่เรื่องปัญหากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอันนี้เดี๋ยว
ใช่ เพิ่งจะมารู้ตอนที่ ว่านั่นเนี่ยเพราะว่าปกติสุขภาพเราแข็งแรงไม่มีอยู่แล้วใช่
ไม่มีอะไรอยู่แล้วตรวจร่างกายประจำปีป่ะฮะ
ไม่ได้ตรวจเลยเป็นสิบปี
ไม่ได้ตรวจแล้วรู้ได้ไงว่าแข็งแรง
ก็ทำงานหนักมาตลอดมันไม่เป็นอะไร
ก็นั่นแหละ ผมเห็นคุณยายแปดสิบก็ทำงานแกก็บอกแข็งแรงแต่โรคเต็มตัวเลยนั่นนะฮะอันนี้อันตรายมากๆต้องตรวจสุขภาพประจำปีเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าบางครั้งเราอาจจะมีโรคอื่นซ่อนอยู่
อืมเคยเคยตรวจอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อสิบปีกว่าแล้ว
ถูกไหมครับ
นะฮะตอนนั้นไปตรวจแล้วก็
แหมน่าจะมีสามหน้าสามสักท่อนหนึ่งเนี่ยผมจะตีให้ตรวจมาสิบปีที่แล้วแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงแล้วคุณใช้ร่างกายมาตั้งสิบปีนี่ภรรยาก็ใจร้ายไม่ชวนสามีไปตรวจเลย
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยพอพอพอไปตรวจก็หมอก็บอกว่าคอเลสเตอรอลเยอะนะก็ให้ยาลดมาแล้วก็ทำมาหลายปีมันก็ไม่มีอะไรก็
นั่นแหละ อืม
ปกติก็เลย
เดี๋ยวไม่ได้ใช้เงินนะ กลัวไหม
<laughs> ไม่กลัวหรอกครับ
อ้าว
มีคนใช้ต่ออีกเยอะ
อาจารย์ครับจากจากความเข้าใจของคุณวิโรจน์ที่อยากจะรับประทานบิม เพื่อจะให้ ไอ้ปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจคือต้องบอกว่าตอนนี้สันนิษฐานว่าไม่มีโรคอื่นนะ
ใช่ ครับผม
มันจะช่วยไหมครับ
ก็บิมนี่ช่วยได้เพราะว่าในบิมเนี่ยมี จี เอ็ม วัน
ครับ
ซึ่งลูกศิษย์อาจารย์พิเชษเนี่ยได้ทำการทดสอบเมื่อตั้งแต่สามสิบกว่าปีที่แล้วแล้วนะว่ามันสามารถลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วป้องกันไม่ให้คอเลสเตอรอลเนี่ยไปเกาะตามผนังหลอดเลือด
อืมอืม
แล้วมันยังทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีความยืดหยุ่นคือมีการบีบตัวหดตัวได้ตามปกตินะฮะ
อ่าอ่า
อย่างของ
คุณวิโรจน์
ของคุณวิโรจน์นี่หมอบอกอาการไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ทำบายพาสไม่ได้ทำบอลลูนอะไรเลยก็แสดงว่ามันเป็นพึ่งอาการเริ่มนะฮะที่ทำให้เจ็บหน้าอกทำไมมันถึงเจ็บ
อืม
เจ็บเพราะกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันต้องบีบตัวเพื่อเอาเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายถ้ามันไม่มีอาหารไม่มีอะไรที่จะไปเลี้ยงมัน มันบีบแรงขึ้นเราก็เจ็บใช่ไหมฮะ
อืม
ครับซึ่งทุกวันนี้ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นครับก็ยังทานตอนนี้ก็ยังทานอยู่บีมถ้าช่วงไหนถ้าเราทำงานหนักเนี่ยแล้วถ้าเรารู้สึกว่ามันจะมีอาการเจ็บขึ้นมานิดๆเนี่ย ผมก็จะอัดแล้ว วันละสี่แคปซูลใช่
ทานเพิ่ม
อ๋อ
ทำไมไม่ลดงานลงนะฮะ
มันไม่มีใครช่วยไม่มีใครทำอ่ะมีลูกน้องพอพอเป็นหน่อยมันก็ออก
เหรอ โอ
แต่เราก็ต้องทำเอ้ง
แต่แต่จริงๆเป็นการปฏิบัติตัวที่ไม่ค่อยจะถูกต้องนะคะเพราะว่าคนที่เป็นโรคหัวกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ยคือเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอเนี่ยจะต้องระวังการทำงานหนักอย่างมาก
ครับครับ อืมอืม
สิ่งที่จะต้องระวังคืออาหาร
อืม
ที่จะต้องระวังว่าจะต้องไม่กิน
ครับ
อาหารขยะหรือสิ่งที่มีไขมันเยอะนะคะอันที่สองก็คือความเครียด
ครับ
อืม
เครียดนี่ก็
พองานหนักเครียดแน่
อ่า ใช่แล้วก็งานหนัก คือต้องไม่ทำงานหนักนะคะ
ๆครับนะฮะอันนี้เป็นข้อเตือนนิดนึง
แต่จริงๆงานส่วนใหญ่มันก็จะว่ามันมันหนักมันก็ไม่หนักแต่ว่ามัน มันต้องทำนานอ่ะ
ครับ
มันมันเราเราไม่ได้
ระยะยาว
ต้องไปยกมันหนักๆอะไรประมาณนี้นะฮะ
อันนะฮะทำนานนั่นแหละฮะเขาเรียกงานหนักฮะ
มันอยู่กับเรื่อง
งานหนักนี่ไม่ใช่หมายถึงยกอะไรหนักๆนะฮะ
ยกของหนัก
ใช่เพราะ
เพราะว่าการนั่งเก้าอี้ทำงานนี่บางทีก็เป็นงานหนักเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
คือผมก็เลยจะอธิบายว่าทำงานหนักในที่นี้ระยะเวลาในการทำงานอย่างต่อเนื่องของคุณวิโรจน์เนี่ยเกิน
ไม่ได้พัก
คุณทำงานวันหนึ่งเห็นคุณบอกว่าทำงานสิบสองชั่วโมง
ใช่สิบสองแต่เดี๋ยวนี้ช่วงตั้งแต่ที่เราเป็นนี่เราก็พยายามลดให้ทำงานเหลือประมาณสักแปดชั่วโมง
สิบเอ็ดครึ่ง
อ่า
แปดชั่วโมงแปดชั่วโมงครับ
ก็ลดลงนิดนึงดูแลสุขภาพแต่เท่าที่เห็นนะครับอาจารย์ครับจากครั้งที่แล้วมาครั้งนี้เนี่ยหน้าตาผิวพรรณดูดีขึ้นสดใสขึ้น
ใช่
คุณคุณรู้สึกดีขึ้นไหม
ก็ รู้สึกดีขึ้นครับแต่ช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะนั่นไปหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
อ่า อ่าครับ
มันมันจะเป็นอย่างแบบนี้
ครับ
อ่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ผม คุณต้นฮะก่อนที่ผมจะลืมนะฮะผมว่าใครก็ตามที่เป็นโรคหัวใจ
ครับ
แล้วหัวใจขาดเลือดหรือกล้ามเนื้อขาดเลือดอะไรตรงนี้นะฮะ แล้วมาฟังรายการของเราทางทีวีเนี่ย ก็อาจจะไม่อยากไปหาหมอนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมผมผมไม่ขอแนะนำนะครับ ไปหาหมอนะครับไปตรวจดูนะครับตรวจให้แน่ใจนะฮะว่าไม่มีปัญหาหนักนะครับส่วนจะใช้
อืม
Operation บิม ของเราเพื่อจะช่วย ให้ทุกอย่างดีขึ้นด้วยนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ค่อยๆทำกันแต่ที่แน่ที่สุดก็คือหัวใจเนี่ยมีอยู่ อันเดียวนะฮะ
ครับ
ถ้ามันเป็นอะไรไปแล้วก็เราก็จะช่วยแก้ไขไม่ทัน
ตอนนี้ก็พย
อย่างกรณีคุณวิโรจน์ก็ได้ไปหาหมอแล้ว
อ่า
นะครับแล้วหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากอันนี้ก็ดีใจนะครับก็พยายามอย่างยิ่งแล้วกันอย่างที่คุณคุณต้นว่าเนี่ย ลดงานลงบ้างก็อาจจะดีกว่ามั่งแล้วก็
ครับ
คุณคุณวิโรจน์ก็ก็พูดเองนะฮะว่าต้องออกกำลังกายบ้าง
ใช่ครับ
ถูกไหมครับเอ่อเมื่อกี้อาจารย์นำไพก็ตลอดเวลาบอกต้องออกกำลังกายผมอาจารย์นำไพกับผมก็ออกกำลังกายตลอดนะฮะคือเราเราอายุหกสิบเจ็ดแล้วก็จริงเนี่ยผมผมหกสิบเจ็ดแล้วผมก็จะวิ่ง
ครับ
วิ่งถ้าผมวิ่งทีผมก็วิ่งห้ากิโลเลย
อื
นะครับแล้วก็
ม
วิ่งมาอย่างนี้ตลอดแล้วก็อาจจะเป็นต้องบอกว่าการออกกำลังกายเท่านั้นนะฮะไม่ใช่ Operation บิม นะครับ
ครับครับ
ออกการออกกำลังกายที่เท่านั้นนะที่ทำให้ผมเป็นอย่างนี้ได้อย่างสิ้นทุกวันนี้แน่นอนถ้าไม่มี Operation บิม ผมก็จะออกกำลังกายอย่างนั้นไม่ได้นะฮะแต่ว่าโอเคอะไรช่วยอะไรนั้นก็ก็ไปทำรอเชิญแต่ว่า
ครับ มันเป็นเรื่องของการเสริมกัน
ครับ
นะครับทุกอย่างต้องทำควบคู่ไป
การออกกำลังกายเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับ
ครับเรื่องของการที่จะมีชีวิตยืนยาวจริงๆคุณรุ่งทิพย์ซึ่งเป็นภรรยาได้เตือนไหมเรื่องการทำงานหนัก
ก็ ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เตือน
เตือนไม่ได้แล้ว
แต่ก็พยายามลดอยู่ครับตอนนี้เพราะว่าถ้าถ้า
ดื้อ
เออ
งานไม่เร่งมากผมก็จะ ทำปกติไม่ไม่ไม่
ที่หลังก็เตือนคุณวิโรจน์สิเธออย่าทำงานหนักเดี๋ยวฉันใช้เงินไม่ทัน นะ
ค่ะ